สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปรับเซียงเหมียงกันนะคะ เราจะไปดูกันว่าอยู่ที่โรงเรียนเซียงเหมียงจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเซียงเหมียงพาเพลินนะคะ ได้ของใคร
ฮะ
ได้ของใคร
พี่เกม
วาย
<laughs> อะไรอ่ะ เนี่ย ใครเงี้ยไหมอ่ะ หาหน่อย
ไม่ไม่เอาของเขาเอาไปคืน
เออไว้ ไว้เขาผิด
เอาไปไว้ที่เดิม
เออ พี่เกมเอาไว้ของเก้าอี้
ไปไป
ไหนรองเท้า อ่ะออกไปข้างนอกกัน
ไหนหนูดี
แม่ผมมาแล้วครับ
บอกให้แม่มารับเงินหน่อยลูก อันย้ายมารับเงินอาหารกลางวันค่ะ ได้สี่มือเรื่องของวังกลางเดือนที่แล้ว
โอเคปะ
อบตเป็นคือโอนอาหารกลางวันมาให้ค่ะ
นี่ นี่ มันอันนี้เป็น
ไหนไหนน้องน่ะน้องนันไหนน้องบอส
อืมอยู่ในห้อง
ข้าวหอมมารับเงินก่อนลูก
บ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบายโรงเรียน มาสิ แม่มาก็บายแล้ว บอเจิ้ง บอเจิ้งกลับบ้าน การบ้างดูอย่างเดียวไม่รู้จะทำงานไหน
ปะ ปะ รองเท้าน้องบอสอยู่ไหน
โตบ๊ายบาย แล้วทุกวันไม่ได้ต้องมารับเร็วๆแบบนี้นะ โอเคไหม
โอเค
บ๊ายบายพวก
สองหน้า
อ่ะ
ไหนหน้าไหนกับหน้าไหน
นี่กับนั่นนี้ครับ
โอเค
เขียนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เย้แต่ปั๊บ
เขียนหรืออ่าน
ว่าเขียนกับอ่านนะ
อ๋อ ใช่เขียนด้วยอ่านด้วย โอเค ปะ เอาบ๊ายบาย
ครับ
ปิดคลิปให้หน่อย ขอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายมาปิดคลิปด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย